ยอดไปเลย
โยโย่ที่เธอออกแบบน่ะมันแปลกใหม่มากเลย การขึ้นบล็อกก็เลยยากเป็นพิเศษน่ะ และเพื่อให้น้ำหนักของลูกออกมา balance ถูกต้องตามกฎการแข่งระดับสากล รู้ไหมว่าฉันต้องเหนื่อยกับการทำโยโย่ลูกนี้แค่ไหนอะ
ตรงตามแบบของฉันทุกอย่าง คราวนี้ช่วยฉันได้มากจริงๆ ตอนนี้ฉันกำลังรีบ ไว้ค่อยขอบใจทีหลังนะ
วันนี้ฟอร์มของเคนร้อนแรงมากครับพริบตาเดียวชนะทีมฟอลคอนไป 3 คนรวด ตอนนี้ทีมฟอลคอนเหลือแค่กัปตันดีแลนที่ยังไม่ได้ลงแข่งครับ นานแล้วนะที่ไม่ได้แข่งสนุกๆอย่างเงี้ย
เสียสติหรือไง แพ้แล้วยังร่าเริงอยู่อีกอะ
เหรอ
แพ้แล้วจะทำไม ก็นายไม่ได้หวังในตัวพวกเราอยู่แล้วนี่
ใช่ ตอนแรกจะไม่ให้เราลงด้วยซ้ำผมต้องมาแบบนี้จะโวยวายทำไมอ่ะ
พูดอะไรของนายอะ
กัปตัน ผมอยู่ทีมฟอลคอนมานาน ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นนักโยโย่ที่แท้จริงเลยอะถึงกัปตันจะสอนเทคนิคให้กับเรามากมาย แต่คนที่ทำให้ผมมีความสุขกับโยโย่น่ะ คือคนของทีมเบลสซิ่งไม่ใช่กัปตัน
พอที ฉันไม่สนหรอกว่าพวกนายลงแข่งทำไม แต่ฉันต้องการให้ทีมฟอลคอนเป็นแชมป์เนชั่นคัพ ที่เคยแพ้มา ฉันจะไม่เอาเรื่อง แต่การแข่งต่อจากนี้ ขอให้พวกนายตั้งใจเล่น อย่าทำให้ทีมฟอลคอนขายหน้าอีก
เอาละครับ ต่อไปขอเชิญดีแลนกัปตันทีมฟอลคอนลงสนามครับ
คอยดูเถอะ ฉันจะทวงแต้มที่เสียไปคืนมาให้หมด วิลเลียม โฟตอนมาถึงแล้วนะ
อ้าวเจ้านี่คือโฟตอนของจริงเหรอ ไม่ว่าจะน้ำหนักหรือสัมผัสก็ดีกว่าของชั่วคราวเยอะเลย ไม่น่าพี่ถึงบอกว่าของ original เลียนแบบไม่ได้อะ
ฉันก็เพิ่งเคยเห็นโยโย่รูปร่างแบบนี้เป็นครั้งแรกล่ะ ว้าว
โอ้ยขอยืมเล่นหน่อยดิ
ไม่ได้แล้วโฟตอนลูกเนี่ยมันเป็นของฉันน่ะ
เฮ้ยเหนียวจริงเลย
ถึงเคนจะชนะรวดเดียว 3 เกม แต่ว่ารอบนี้คู่ต่อสู้คือดีแลนกัปตันทีมฟอลคอน การดวลในรอบนี้ก็จะป้องกันได้อีกครั้งหรือไม่ พวกเรามาชมกันครับ
ทีมสปิริตงี่เง่า ความสนุกบ้าบอ น่าหัวเราะทั้งนั้น ในสนามมีแต่แพ้กับชนะ ฉันจะสอนนายเองว่าโยโย่ของแท้มันเป็นยังไง
ดีแลนโยโย่ Desert Eagle
เฮ้ย ย่า
เก่งมากเลย
เฮ้ย ย่า เฮ้ย แรงของเราแทบจะไม่เหลือแล้วแต่เพื่อกัปตันไม่ยังไงก็ต้องยื้อไว้ อดทนไว้โลนวูฟ
เคนดวลไปแล้ว 3 เกมติดต่อกัน ดูท่าเขาคงจะเหนื่อยมาก ตอนนี้ได้แต่อาศัยการเปลี่ยนท่ามาช่วยในการทำ Blazing Flash แล้วนะครับ
สภาพนายตอนนี้ยังคิดจะเล่นยื้อแต่กำลังฉัน ไม่เจียมตัวเลยจริงๆ ฉันจะให้นายเห็นช่องว่างระหว่างฝีมือของเรา Whirling Upside Down
ฮะ
โอ้โห ดีแลนใช้ท่า Whirling Upside Down ครับ
โลนวูฟ
ดีแลนใช้เพียงท่าเดียวเท่านั้นก็เอาชนะเคนได้แล้วเรียบร้อยครับ
ขอโทษนะกัปตัน
รีบมาเลยแจ็คกี้ ฉันรอนายอยู่
ตอนนี้ทีม Blazing เหลือแค่แจ็คกี้กัปตันทีม กับวิลเลียมที่เป็นน้องใหม่ เขาจะส่งใครลงสนามไปท้าดวลกับดีแลนกันครับ พวกเราไปติดตาม
เฮ้ย เฮ้ย
หยุดก่อน ยังไม่ถึงรอบที่นายจะลง
เอ้า นายจะทำอะไรอ่ะ
กัปตัน รอบนี้ให้วิลเลียมลงก่อนเถอะ
ใช่แล้วกัปตันทำแบบนี้อาจตัดกำลังของดีแลนด์ได้บ้างอ่ะยังพอมีโอกาสชนะนะครับ
จริงด้วยโดยเฉพาะตอนนี้แขนนายกำลังเจ็บอยู่อ่ะ
นักโยโย่ที่แท้จริงไม่หัวหดเพราะอาการบาดเจ็บแค่นี้หรอก
อ๋อ กัปตัน
หากทุกคนอยากเห็นว่าฉันเป็นกัปตัน ก็ทำตามที่ฉันบอกเถอะ
ไม่น่าเชื่อครับทีม Blazing ไม่ส่งวิลเลียมลงสนาม แต่กลับให้กัปตันทีมออกโรงเอง นี่เป็นแผนการเล่นของพวกเขาหรือเปล่า
เราเจอกันอีกแล้วนะ
เลิกพูดได้แล้ว มาแข่งกันเลย
แจ็คกี้โยโย่ไอซ์เบิร์ก
อ้า
ฮ่า ฮ่า เฮ้ย ก็ ไม่เจอกันแค่แป๊บเดียว ฝีมือนายดีขึ้นขนาดนี้เชียว แต่ว่าคิดหรือว่าแค่นี้จะเอาชนะฉันได้
ผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับดีแลนทีมฟอลคอนเหมือนกำลังจะติดลม โจมตีไม่หยุดหย่อน แต่แจ็คกี้ทีมเบลสซิ่งก็เอาแต่ป้องกัน ไม่มีทีท่าว่าจะโต้กลับเลยครับ เขามีแผนอะไรอยู่ในใจของเขากันแน่ครับ
กัปตันก็รู้ว่าเจ้าบ้าวิลเลียมพึ่งไม่ได้เธอได้ลงสนามสู้กับดีแลนเองอะดูท่าความอยู่รอดของทีมเรา ได้แต่ฝากเอาไว้กับกัปตันซะแล้ว
นายว่าใครพึ่งไม่ได้ไอ้เจ้าแจ็คบ้านั้นมาหลงตัวเองต่างหากเราถึงไม่ยอมให้ฉันลงแข่งนะ
แต่ว่านายไม่เชื่อถือไม่ได้จริง ๆ นี่นะ
หน่อยนะ
คิดผิดแล้วล่ะ
อ่ะฮะ
ความจริงแจ็คกี้เชื่อมั่นในฝีมือวิลเลียมถึงได้ลงสนามก่อนนะ แจ็คกี้รู้ตัวดีว่าตอนนี้เขาไม่อาจจะชนะดีแลนได้ เขาจึงฝากความหวังทั้งหมดเอาไว้กับวิลเลียมคนเดียว เขาเชื่อว่าวิลเลียมชนะดีแลนแทนเขาได้ แจ็คกี้อยู่ในสนาม เอาแต่ตั้งรับดีแลน เพราะว่าเขาต้องการช่วยวิลเลียมตัดกำลังดีแลนนะสิ
เจ้าแจ็คบ้า
ว่าที่สุด นึกว่าแต่หลบแบบเนี้ยจะตัดกำลังฉันได้อย่างนั้นเหรอ ฉันจะจัดการกับนายเดี๋ยวนี้ล่ะ
ต้องมาเจ็บในเวลาแบบนี้ด้วยนะแต่ยอมแพ้ในเวลาแบบนี้ไม่ได้ เพื่อทุกคนในทีม ฉันต้องอดทนไว้
กัปตันอดทนให้ได้นะ
กัปตัน อย่าถอดใจนะ
กัปตัน
พอได้แล้ว นี่ อย่าลืมสิว่าทีมเบรสซิ่งนั้นไม่ได้มีแค่นายคนเดียว ยังมีฉันอยู่อีกทั้งคน อย่าลืมสิว่ายังต้องแข่งแบบทีมต่อ
Desert Eagle แสดงพลังของแกให้ทุกคนได้เห็นเลย
หากฉันยังฝืนสู้กับเขาต่อไป แขนของฉัน การแข่งแบบทีมที่เหลือ
บ้าจริงมัวแต่หลบไม่ยอมสู้ ดูสิจะทนได้สักกี่น้ำ
เจ้าแจ็คบ้า
จะมากไปแล้วเจ้าเด็กบ้า
แจ็คกี้ทีม Blazing จู่ๆก็หยุดเล่นเองครับ การดวลในรอบนี้ดีแลนเป็นฝ่ายชนะ
อย่าทำให้ทีมเบลสซิ่งขายหน้า
วางใจเถอะฉันจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังหรอก
หลังจากผ่านการดวลมาแล้วหลายรอบตอนนี้ทั้งสองทีมเหลือนักกีฬาแค่คนเดียว ทีมที่จะเป็นฝ่ายชนะในการดวลรอบนี้ จะมีคะแนนนำไปก่อน 8 คะแนน เข้าสู่รอบ 2 ในการแข่งแบบทีม
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。啦啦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 。白的云，不管分开多远，共鸣心声在耳边。哦，蓝的天，在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。